โดยเฉพาะชาวไร่มักประสบปัญหาผลผลิตต่อไร่ต่ำ และคุณภาพของผลผลิตมีมาตรฐานต่ำลง โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไร ทั้งๆที่ใช้ขั้นตอนในการเพาะปลูกแบบเดิมที่เคยใช้ ซึ่งหากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ปัญหาอาจเกิดจากสภาพดินที่ผ่านการใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เกิดชั้นดินดานในไร่ ที่ส่งผลให้ดินไม่สมบูรณ์ ทำให้พืชเจริญเติบโตไม่เต็มที่นั่นเอง สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาดินดานคือ การไถพรวนในระดับเดียวกันนานหลายปี ทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจังหวัดกำแพงเพชร จะมาแนะนำการใช้เครื่องจักรกลการเกษตร ริปเปอร์ หรือเครื่องระเบิดดินดาน ไถระเบิดดินดานแล้วดีอย่างไร 1. ลดความแน่นของดิน 2. ปรับโครงสร้างดินทำให้ดินโปร่ง 3. รากพืชหยั่งได้ลึก ชอนไชได้ง่าย หาอาหารได้สะดวก 4. น้ำระบายลงสู่ชั้นใต้ดินได้ดี ป้องกันน้ำท่วมขัง 5. เป็นการสะสมน้ำเก็บไว้ในดิน น้ำจะซึมขึ้นมาในเขตรากพืช เมื่อฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วง เนื่องจากไถระเบิดดินดานไม่จำเป็นต้องกระทำทุกปี โดยอาจกระทำเพียง 3-5 ปีต่อครั้ง โดยพิจารณาจากสภาพความแข็งของดิน ไถหัวหมู หรือผานไถหัวหมู ขั้นตอนการเตรียมดินที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่นอกจากจะกำจัดวัชพืชซากพืชแล้ว ยังสามารถฆ่าไข่แมลงและเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในดินได้ หากใช้ไถหัวหมู ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อการพลิกดินโดยเฉพาะ จะพลิกกลับลงข้างล่าง ในขณะเดียวกันก็พลิกกลับเอารากของวัชพืชขึ้นมาข้างบน ให้ได้รับแสงแดด ทำให้วัชพืช ไข่แมลงและเชื้อโรคต่างๆหมดไป โรตารี่ หรือจอบหมุนพรวนดิน ประโยชน์ 1. สามารถใช้ได้กับทุกสภาพดิน ทั้งดินแห้งและดินเปียก 2. บดย่อยดินได้ที่ความลึก 12-15 เซนติเมตร ให้ดินร่วนซุย อากาศและน้ำผ่านได้ดี 3. เตรียมดินด้วยความรวดเร็ว ช่วยให้ไม่ให้สูญเสียความชื้นในดินก่อนการเพาะปลูก 4. สามารถใช้บดย่อยหญ้า วัชพืชเตี้ยๆ เพื่อให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในดินได้ และ 5. ลดภาระงานหนักของการเตรียมดินของเกษตรกร ไถจานสำหรับพรวนดินที่จับตัวเป็นก้อน ไถจานประกอบด้วย จานกลมลักษณะเว้า ใบมีดจะสับดินที่จับตัวเป็นก้อนให้แตกออก แต่ไม่สามารถพลิกดินได้มากเท่าไถหัวหมู ไถชนิดนี้ช่วยเติมอากาศให้กับดิน กลบวัชพืช และทำให้เนื้อดินนั้นร่วนซุย เหมาะแก่การเจริญเติบโตของราก โดยทั่วไปแล้ว ไถจานมักถูกนำไปใช้ไถดินซ้ำอีกครั้ง หลังจากการใช้ไถหัวหมูเพื่อให้ได้เนื้อดินที่ต้องการ นอกจากนี้ยังช่วยให้ซากพืชย่อยสลายเร็วกว่าเดิม เพราะไถจานนั้นจะช่วยสับวัชพืชที่ไถหัวหมูได้พลิกขึ้นมาอยู่ที่หน้าดิน และบางครั้งการใช้ไถจานอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว เครื่องหว่านปุ๋ยเคมีติดรถแทรกเตอร์ ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 20-100 แรงม้า ข้อดีคือสามารถปรับทิศทางการหว่านได้ 3 ทิศทาง จานเหวี่ยงปุ๋ยทำด้วยสแตนเลส ชุดกวนปุ๋ยในถังป้องกันไม่ให้ปุ๋ยจับตัว และควบคุมระยะการหว่านได้ จะมี 3 ขนาด ผานไถ 20 จาน เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ต่อการทำพืชไร่มาก มีลักษณะเป็นพรวน 2 ชุด จานเป็นแบบจักร มีโครงคานขนาดใหญ่ ใช้ในการพรวนดินก่อนการปลูกพืชไร่ หรือก่อนการตีดินให้ละเอียดอีกครั้ง โดยจะทำการพรวนดินให้ละเอียด ในระดับความลึก 10-15 เซนติเมตร พร้อมกับการปิดความชื้นด้วยใบปาดด้านท้ายของเครื่องมือ และยังช่วยในการเกลี่ยปรับระดับของดินให้สม่ำเสมอ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ ทำให้การปลูกพืชไร่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้ในการพรวนดินก่อนการปลูกพืช การพรวนดินกลบวัชพืช และการสับวัชพืชให้ละเอียดพอที่จะทำการปลูกพืช โดรน ประโยชน์ การให้ปุ๋ย และการให้ฮอร์โมนพืชอย่างทั่วถึง แต่เดิมเกษตรกรมีข้อจำกัดหลายอย่าง ทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างทั่วถึง เช่น ต้นพืชที่สูง และช่วงเวลาที่มีจำกัด อย่างช่วงเวลาของการให้ปุ๋ยทางใบ ที่เพื่อให้ได้ผลดีควรให้ในช่วง 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา เพราะเป็นเวลาที่พืชกำลังเปิดปากใบ ทำให้สามารถดูดซึมอาหารผ่านปากใบได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านราก แต่ก็จะต้องทำในเวลารวดเร็ว โดรนเพื่อการเกษตรจึงช่วยได้มาก เพราะประหยัดเวลามากกว่าการใช้แรงงานคนหลายเท่า